เจริญธรรมญาติธรรมที่หน้าเวที แล้วก็อยู่ที่บ้าน สวัสดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางบ้านเนี่ยวันที่2 สิงหาคมนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวัน ว่าจะเลยไปถึงเที่ยงคืนเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าจะไปถึงหรือไม่ถึงเนาะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันที่2จะเอาแค่ไหนอย่างไร ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามสถานการณ์ วันนี้พี่น้องเรามาจาก 16 จังหวัดภาคใต้เครือข่าย ชาวสวนยางชาวสวนปาล์ม พี่ทศพลขวัญรอดนี่สู้กันมาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยและล่าสุดนี่มากินนอนด้วยกันกับพี่น้องนี่ ก็ต้องบอกว่า ยินดีต้อนรับ พี่น้องภาคใต้ถามผมว่าวันที่2เนี่ย ยาวเลยแม่ที่เกียรติมาเพราะตอนนี้เนี่ยตังในกระเป๋าไม่ค่อยมีมาแล้วเนี่ย ดูท่าทางแล้วถ้าไปกลับไปกลับเนี่ย หาตังจ่ายค่ารถไม่ไหว สมัยก่อนนี่นะท่านพี่น้องครับ การรถไฟนี่เขา ให้ขึ้นฟรีนะไปกลับตอนก่อนนี้เรามีรถไฟแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องถามพี่สาวิต ว่างวดนี้เนี่ยจะ รถไฟนี่จะขึ้นฟรีไหมบขส.จะฟรีไหม ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเราเป็นลักษณะที่ ระบบขนส่งฟรีหมดเนี่ยนะผมว่าสนุกนะสนุก พี่น้องครับ เมื่อคืนนี้บอกตามตรงนั้นนอนไม่หลับ ผมเนี่ย ตีหนึ่งกว่าๆเข้านอน นอนก็นอนไม่ได้ ก็ลุกขึ้นมาดูอีกว่า เขาเลิกกันแล้วหรือยัง มันหยุดยิงกันหรือยัง และที่ทำให้เราเข้านอนแล้วนอนไม่หลับไปมากกว่านั้นก็คือ มันถล่มกันที่ปราสาทตาควายเนี่ยล็อตสุดท้ายเนี่ย ชนิดว่า เราก็ห่วงคนของเรานะ ก็หนักหนาสาหัสอยู่ ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกกับพี่น้องนะครับว่า ทหารเราเนี่ย ผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยเราต้องสดุดีแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับญาติญาติพี่น้องของผู้สูญเสีย ผมก็ไม่อยากจะรายงานความสูญเสีย กับพี่น้อง แต่ต้องรายงานเพราะว่ามันจะพูดถึงความรับผิดชอบของคน ที่กำลังเจรจากันและจะไม่นำพาเรื่องนี้ไม่ได้ พี่น้องครับ คืนวันที่ 28 ที่ ก่อนขึ้นวันที่ 29 ก่อนเที่ยงคืนเนี่ย เราสูญเสียวันนั้นเนี่ย คืนเดียว3นายบาดเจ็บ10 กว่า นายนี่ทหารเลยนะประจันหน้ากัน 4-5 พื้นที่ คือวันที่24ถึง29เนี่ย เรามีศึกกับกัมพูชาเนี่ย24ถึง29ทหารเราเนี่ย พลีชีพไป14นาย บาดเจ็บเนี่ย100กว่า พลเรือนเนี่ยสรุปล่าสุดเสียชีวิตไป15บาดเจ็บ38อพยพ 180,000พี่น้องครับ ตัวเลข เหล่านี้ ผมรู้แล้วว่านักการเมืองไม่ได้คิดใยดี กับเรื่องเหล่านี้เลย ที่ผมพูดเรื่องนี้และก็บอกว่านักการเมืองไม่ได้ คิดเรื่องนี้ไม่ได้ใยดีเรื่องนี้ ดูท่าทีภูมิธรรมกับคณะที่ไปเจรจาที่ มาเลเซียเมื่อวาน ท่าทีถ้าเอาตัวเลขนี้มาเป็น เจตนารมณ์ ในการเจรจา ผลมันจะไม่เป็นข้อตกลงแบบนี้ ข้อตกลงแบบนี้เป็นข้อตกลงที่จัดกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะสงบศึกอย่างไรวางแผนกันเป็น ระยะระยะ มันจบแน่ๆก็รู้ผมเคยบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วใครก็รู้ว่าศึกนี้จะจบด้วยการเจรจา แต่เกมเนี่ยมันผิดพลาดด้วยเหตุผลก็คือฮุนเซนนะมันเล่นเกินเกมที่คุยกันเอาไว้ไง ก็ผมถึงบอกว่า ทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยนิสัยเหมือนกันและพฤติกรรมเหมือนกันคบไม่ได้เหมือนกันแต่ต้องจัดการให้หมดไปจากการเมืองไทยและฝั่งนู้นก็ต้องเอาฮุนเซนออกสองประเทศนี้ถึงจะสงบสุข พี่น้องครับ เมื่อเขาไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาชีวิตของทหารเป็นตัวตั้ง มันก็เจรจาจบลงแบบระยำระยำที่เห็นไงครับพี่น้อง การตกลงว่าหยุดยิงเที่ยงคืน มันมีที่ไหนที่เขาบอกว่าจบลงเที่ยงคืนถ้าเมืองจะต้องให้สงบศึกเลยเนี่ยต้องเจรจาจบลงภายใน6 โมงเย็นเพื่อที่จะไม่ให้เข้ายามวิกาลซึ่งมันเป็น เวลาที่ไม่ปลอดภัย ของ ผู้คนที่คิดปกติ ถ้าคนมันคิดไม่ปกติเนี่ยมันจะปล้นเราในยามวิกาลใช่ไหมครับพี่น้อง และไอ้ภูมิธรรม ภูมิต่ำต้องบอกว่าชื่อภูมิต่ำแน่ๆ เราก็รู้อยู่แล้วนะเราไม่ได้ไว้ใจเลย กูก็คิดตังหงิดตังหงิดว่ามึงไปรับอะไรมากูเจ๊งแน่ๆ พี่น้องครับ ต้องยอมรับว่าทหารของเราเนี่ย บรรดาพี่น้องทหารทุกหมู่เหล่านะไม่ได้พูดว่าทหารไหนจะเก่งกล้าสามารถต้องบอกว่ากองทัพไทยเนี่ย ภายใต้สี่เหล่าเนี่ยตำรวจด้วยตะเวนชายแดนอะไรที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องยอมว่าไปอยู่ก้อนเดียวกันเพื่อเอาประเทศไทยไว้ให้กับลูกหลาน เขาเองเนี่ยเขาก็รู้เขาไม่ไว้ใจและเขาก็อ่านเอมออกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหยุดยิงแน่ๆแต่เขาก็ไม่นึกว่าคนของเราเนี่ยมันจะอ่อน ประสบการณ์หรือ สมยอมเขาแบบนี้ เขาก็รู้แหละเขาสแกนไว้หมดครับว่าณสุดท้ายที่เรายันกันอยู่ไว้ตรงเนี้ยมันอยู่กันที่ไหนบ้างกองทัพกองทหารของกัมพูชาอยู่ตรงไหนอย่างไรปืนใหญ่ที่เป็นอันตรายเขาสแกนไว้หมด เขากะว่า ถ้ามึงขยับมานะ กูก็เอามึงแน่ละครับพี่น้อง ทหารเขาวางแผนยุทธศาสตร์รบเอาไว้หมด แต่เขาก็ไม่นึกว่า ไอ้ภูมิต่ำกับคณะปัญญาอ่อนเนี่ยจะไปยอมรับวันเวลาของการหยุดยิงในยามวิกาลนะพี่น้อง มีกันที่ไหนคนปกติใครถ้าเจตนารมณ์มันจะหยุดยิงเนี่ย มันบอกต้องง่ายๆเลยพระอาทิตย์ตกทุกคนต้อง หยุดยิง มันถึงจะสงบคืนนั้นชาวบ้านทุกคนจะได้นอนหลับไอ้ห่านี่บอกเที่ยงคืน มึงบ้าไปแล้ว แต่เรารู้ฮะว่าใครสั่ง เรารู้ ว่า มีคนยอม เพราะมันเป็นข้อเสนอของฝั่งกัมพูชา แล้วเราเนี่ยในฐานะผู้จัดการบริษัท ประธานสั่งมาเนี่ย เราต้องยอมไหม ประธานบ้านมันอยู่จันทร์สองล่า พี่น้องเราในโซเชียลมีเดียบอกว่าศึกนี้จะจบเนี่ยต้องหันหัวรบไปที่สองบ้านฮะ เขาบอกก็ต้องหันหัวขีปนาวุธไปที่สองบ้านจบเลย โอ้โห คนที่โพสต์ข้อมูลนี้เนี่ยพี่น้องโอ้ยอดไลค์กับยอดความคิดเห็นเนี่ยทะลุงปูดปาดเลยฮะเป็นแสนเป็นล้านวิวอ่ะ นี่คือ ผู้คนทั้งสองประเทศเนี่ย ก็รับรู้แล้วว่า ผู้นำของตัวเองเนี่ย ทำให้ประชาชนของบ้านเมืองนี้มันเดือดร้อน ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเมื่อวาน ภูมิธรรมและคณะ เอาชีวิตและความสูญเสียและความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งในการเจรจาผลการเจรจาจะไม่เป็นเช่นนี้และเมื่อคืนเราจะไม่เสียทหารครับพี่น้อง มันเป็นสองครั้งแล้วนะ ที่ทำให้เกิดศึกทำให้เกิดการสูญเสียเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าจะแสดงวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำในที่สุดมันก็คือภูมิต่ำลูกน้องและลูกจ้างของนักโทษชายเทวดาทักษิณใช่หรือไม่ มันไม่ใช่รักษาการนายก ดังนั้นเองเนี่ย ข้อสรุปความสูญเสียชีวิตของประชาชนและทหารกล้าของพวกเราเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลแต่ที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโดยผู้นำที่ชื่ออุ๊งอิ๊งแพทองชินวัตร และก็พ่อมันเนี่ยถึงแม้ไอ้อุ๊งอิ๊งจะถูกให้ศาล หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อำนาจเต็ม ยังอยู่ที่พ่อมันใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นพ่อมัน และ ลูกและสมุนเนี่ย ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ มีคำถาม ชีวิต ของประชาชน ชีวิตของทหารความเสียหายของประเทศไทย ใครจะรับผิดชอบ ตอบหน่อย ตอบหน่อย พี่น้อง และณเวลานี้มันยังสมรู้ร่วมคิด เราเนี่ยตอนนี้ทหารเนี่ยพลีชีพเพื่อเอาแผ่นดินคืนยันอยู่ แต่ทหารต้องทำอีกเรื่องนะเวลานี้ที่ฝ่ายการเมืองมันสมยอมก็คือการสู้รบในเชิงของการเมืองระหว่างประเทศ รัฐบาลไทย แม่งก็ยังง่อยเปี้ยเสียขาทำเหมือนเป็ดง่อยเหมือนเดิม ทหารต้องทำอีกแล้ว fake news การสร้างข่าวเท็จถล่มประเทศไทย ทหารทันเกมตลอดตอนนี้ต้องยันเอาไว้กองโฆษกของกระทรวงต่างๆในกองทัพบกกองทัพอากาศกองนี้ลุยเหมือนกันครับพี่น้อง แต่ไอ้คนกินเงินเดือนเป็นแสน เต็มสภาไปหมด ตอนนี้ ยังเหมือนเดิม กินดีอยู่ดี และบางทียังมีกวนตีนอีกต่างหาก ไอ้คนของพรรคประชาชนที่ชลบุรี โพสต์ Facebook มาไอ้นี่ทำปืนลั่นใส่ตัวเองอีกครับพี่น้อง ยกเลิกโพสต์แทบไม่ทันแต่โทษทีสายไปแล้วน้อง ตอนนี้ก็เป็นไวรัลไปถล่มไปที่ พรรคประชาชนนี่คือเราเห็นว่าไอ้นี่ก็ไม่มีวุฒิภาวะแล้วมึงจะมาบริหารประเทศต่อเนี่ยเขาก็ตั้งธงแล้วมึงใช่ไม่ใช่ตัวจริงพี่น้องครับ ถ้าเรายก ความสูญเสียเสียหายนี้เอาไว้ แล้วเราก็ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เราช่วยคนไว้ข้างหลังนะ แต่ผมนึงบอกกับพี่น้องว่า ทุก เวลาที่เคลื่อนตัวมาเนี่ยการสร้างเวรสร้างกรรมของแต่ละคน คนที่ทำดีคิดดีต่อบ้านต่อเมืองมันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่ไอคนที่มันคิดระยำทำระยำกับบ้านเมืองมันก็จะมีกรรมให้เห็นเป็นระยะระยะ ผู้คนในประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีในสถานการณ์การสู้รบของประเทศนี้สถานการณ์นี้มันรู้แล้วว่าคนกลุ่มไหนอย่างไรรักบ้านรักเมืองครับพี่น้อง คนรวย ในสถานการณ์นี้คิดอ่านประการใด มันถูกบอกไว้หมดครับ ในสถานการณ์ประเทศที่กำลังมีภัยทหารกล้ากำลังเอาชีวิตแลกกับแผ่นดินเนี่ย มันมีโฟกัสเดียวคือคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะต้องเป็นกองกำลังสำคัญในการที่จะสนับสนุนทหารของเรา จะไม่มีใครวอแวว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้รวยเท่านั้นและทำไมนี่มันอยู่ที่หัวใจของคุณนะว่าเป็นคนไทยหรือไม่ใช่ไหมครับพี่น้อง มันมีแค่นั้นเอง มันเห็นหมดครับ มันเห็นมาหมดเลยเพราะว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ยมันให้เห็นตัวตนของคนไทยว่าใครคือไทยหัวใจไทยจริงๆเนี่ยคนจะเห็นครับพี่น้อง ดังนั้นเองสภาพของการสงบศึกครับณเวลานี้ยังไงก็แล้วแต่ครับพี่น้อง มันจะอยู่ที่จุดเดิมที่วันนี้ทหารของเราเอาแผ่นดินคืนมาแล้วครับพี่น้อง เราต้องยกย่องตอนนี้ประเทศไทยเจรจาอย่างไงภายใต้ข้อผิดพลาดทั้งหมดนี้ เป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองรับไปเต็มๆ เหลืออีกเรื่องหนึ่ง จะเป็นการพิสูจน์ว่า ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันจะฟัดกันจริงหรือไม่เนี่ย ระหว่างทักษิณกับฮุนเซนเนี่ย ก็คือการร่างหนังสือ ฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศผู้นำที่เป็นชื่อณเวลานี้รักษาการคือภูมิธรรมเซ็นหนังสือฉบับนี้ร่างโดยกระทรวงการต่างประเทศแล้วส่งฟ้องเอาฮุนเซนและลูกขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศหรือไม่นี่ข้อพิสูจน์ว่ามันสุมหัวกันหรือไม่ด้วยเหตุนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าเราทำเรื่องนี้ มันจะไปยันกันที่ศาลและมันจะเป็นข้อต่อรอง ที่เรียกว่า อย่างยั่งยืนในการรักษาเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาไว้ว่าเพราะคดีอาญาระหว่างประเทศซึ่งเป็นฆาตกรสงครามเนี่ยมันจะผูกคอเอาไว้ให้กับพ่อลูกนี้ว่ามึงไม่สามารถซ่าอีกได้ต่อไปและเป็นข้อต่อรองให้เขาถอนคดีออกจากศาลโลกกรณีที่มึงอยากได้แผ่นดินกูน่ะต้องถอน ทำไม่ทำเราดูกัน ขบวนทั้งหมดนี้ เราไม่ใช่คนที่คลั่งสงคราม แต่เราทำทุกอย่างเนี่ยด้วยเหตุผลคือกูคนไทยหัวใจรักชาติครับพี่น้องครับ ดังนั้นเองสถานการณ์ทั้งหมดนี้เราตึงกำลังอยู่ในพื้นที่ได้หมดแล้ว ขณะนี้ ฝ่ายการเมืองรู้แล้วครับว่า ประชาชนกับทหารกล้าเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฝ่ายการเมืองตระหนักดีและเสนอท่าทีที่เหมือนกับเป็นมิตรกับทหารมากขึ้นแสดงปฏิกิริยาในการสนับสนุนและตอบโต้ฝั่งกัมพูชาแบบเอาจริงเอาจังแต่ดูแล้วมันไม่สามารถที่จะมองตาประชาชนได้ ภูมิธรรมแถลงล่าสุดเอาขึงขังกับกัมพูชามันก็แค่ผู้จัดการ มันก็แค่ผู้จัดการฝั่งชิน มันไม่ใช่ผู้บริหารประเทศดังนั้นเองเนี่ยท่าทีที่เราต้องฟังและกัมพูชาฟังก็คือว่าทหารว่าอย่างไรประชาชนคนไทยว่าอย่างไรกับเรื่องนี้จะเอากันต่อจบอย่างไรต่างหากครับพี่น้อง ไม่ใช่เขาดูว่านักการเมืองจะเอาอย่างไรเพราะเขาคุมการเมืองของเราได้ และพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากนี้เป็นต้นไป ถ้ายังไม่สำนึกว่าคุณจะต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลมันเป็นโอกาสสุดท้ายของฝ่ายการเมืองทุกพรรคใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือสถานการณ์อนาคตของประเทศไทยความสูญเสียของพี่น้องเราทหารเราประชาชนเราทั้งหมดต้องเป็นทุนอย่าให้เสียของครับพี่น้องต้องเอาคืน ไอตัวปัญหาในประเทศนี้มันคือใครต้องเอาคืน นี่คือสิ่งที่ต้องบอกกับพี่น้องว่าเจ็บ ปวด จำ ต้องจำวันนี้เราเอาเลือดทาแผ่นดิน ถึงมีโอกาสต่อไปในการอยู่อย่างสงบสุข สถานการณ์นี้ที่ทหารตรึงอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่เอาเชือกผูกคอเอาไว้ทั้งสองลูกพ่อลูกฝั่งนู้นเนี่ย แล้วไม่จัดการไอ้นักการเมืองที่ชี้ช่อรัฐบาลขายชาติ เราจะนอนสงบสุขได้อย่างไรพี่น้องฝั่งชายแดนเขามีเงื่อนไขแล้วเขาถาม ผมติดตามข่าว ผมเข้าใจเลย และเราก็รับมาเพื่อจะบอกกล่าวกับบรรดาผู้คนต่อไปว่า ทหารเนี่ยเขาไม่ถอย เขาบอกเอาไว้แล้วว่ายุทธศาสตร์ครั้งนี้เขาเสียกำลังพลไปเขาต้องทำให้พี่น้องชายแดนปลอดภัยถาวรครับพี่น้อง นี่คือ คำเรียกร้องของเรากับทหาร ดังนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสไหน ในที่สุดการเจรจาเนี่ย ทหารเราเนี่ยยืนอยู่ฝั่งเรา ยืนอยู่ในแผ่นดินเรา เหมือนยืนในรั้ว ที่เรามีต้นมะม่วงอยู่เราปลูกต้นมะม่วงอยู่ฝั่งเรา ต้นมันโตเรายืนติดรั้วเลยตอนเนี้ยแต่เกิมทีนี่ไอ้มะม่วงต้นเนี้ย ลูกมันอร่อยไอ้ฝั่งนู้นมันจะเอาให้กินด้วยปกติแล้วเรา พอมะม่วงมันโตอ่ะ มันออกลูกเราก็ให้ฝั่งนู้นกินด้วย มันอร่อย แม่งอยากได้มะม่วงทั้งต้น มันอยากได้มะม่วงต้นเนี้ยทั้งต้น เสร็จแล้วมันก็จะ ให้เราลื้อรั้ว เสร็จแล้วมันก็จะยึดต้นมะม่วงเรา พี่น้อง เรายอมไหม ถามพี่น้องก่อนว่ายอมไหมล่ะ ดังนั้นตอนนี้เรายันไปถึงต้นมะม่วงเราแล้วฮะสุดเลยสุดทาง แต่พอถึงการเจรจาไอ้ฝ่ายการเมืองเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะมีพื้นที่ปลอดภัยของทหารทั้งสองฝั่ง มึงจะถอย200กิโล200เมตรเหมือนเก่าอีกไหมพี่น้อง เราต้องถอยออกจากรั้วมา200เมตรอีกไหม แล้วให้มันถอยไปอีก200เมตรเนี่ยจะเอากติกานี้กันอีกเหรอ ไม่ได้กูจะยืนติดรั้วอย่างเงี้ยส่วนมึงเนี่ยมึงจะยืนตรงไหนว่ากันงวดนี้มึงล้ำมาท่าทีไม่ดีกูยิงก่อน มันต้องอย่างนั้นกันแล้วพี่น้อง พี่น้องครับ ถ้าไปดูประวัติศาสตร์รั้วหายไปไหนเนี่ยโอ้ยเจ็บปวด โคตรเจ็บปวด ฝ่ายการเมืองอย่างเดียวเลย แล้วสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับว่า เราจะไปไหนกัน บ้านเมืองสงบแล้วเจรจาเนี่ยจับตาเอาไว้เนี่ยเราจะไอ้200รัศมีแห่งความปลอดภัยของทหารเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญเนี่ยจับตาดูให้ดี หลังจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เราเนี่ยนัดกันวันที่2 สิงหาคมนี้เนี่ย ประเด็นของเราเนี่ยคือมาแน่ มาไม่มา ดังๆสิ มาไม่มา มานะ แต่อยู่ยาวมาก เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเกินธง มาแล้วเนี่ยภารกิจเราคือให้กำลังใจทหารผนึกร่างกายหัวใจเรากับทหารของชาติให้เป็นประชาชนของแผ่นดินให้เป็นทหารของแผ่นดินและเราจะชูธงว่าความปลอดภัยของพี่น้องชายแดนแผ่นดินเรานี้เราต้องปลอดภัยและเราต้องเป็นเงื่อนไขหรือไม่อย่างไรเราก็ต้องบอกเขาว่ามาถึงเวลานี้สิ่งที่สูญเสียไปต้องไม่เสียเปล่าพี่น้องชายแดนต้องนอนหลับสนิทใจและปลอดภัยตลอดไปใช่ไหมครับพี่น้อง ส่งสัญญาณไปซึ่งทหารเขาไปทางนั้นแล้วแต่ฝ่ายการเมืองมันยัง งองแงงงองแงงแต่สมยอมกับเขานะ เราต้องยืนตรงนี้ครับพี่น้อง และหลังจากนั้นพี่น้องแล้วไงอ่ะ ยันได้แล้ว ยืนที่รั้วแล้วได้รั้วแล้วกลับบ้านนอน แล้วก็นักการเมืองมันก็ผลาญชาติเหมือนเดิม กู้มาแจกกู้มาแจกเนี่ย500,000 ล้าน500,000 ล้านต่อปีแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไอ้อุ๊งอิ๊งว่าไง จะเอาไงไอ้อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง ทักษิณ เนี่ยเริ่มลืมเลย เริ่มลืม เราเนี่ยติดศึกเขาเรียกว่า สมาธิมันอยู่กับศึกก่อนเว้ย เลยลืมไปว่าภารกิจเราที่เรามาชุมนุมที่นี่เนี่ยไอ้ภารกิจที่มันเป็นศึกเนี่ยมันมาเหตุจากการที่เราจะเอาทักษิณติดคุกไอ้ทักษิณมันไม่อยากติดคุกมันก็เลยสร้างเหตุมาเป็นแบบนี้ ในนั้นเองเนี่ยตอนนี้เรายันเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วจะจัดการตัวปัญหาคืออุ๊งอิ๊ง ออกไป2ทักษิณติดคุก3ประเทศไทยต้องมีการปฏิรูปกันอย่างแข็งขันและเอาจริงเอาจังว่าต่อไปในประเทศไทยต้องมีระบบของการเมืองที่เป็นการเมืองที่สะอาดเป็นการเมืองที่ไม่มีสิทธิ์ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงใครทำการทุจริตต้องมันตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วไม่ใช่ไปอยู่ศาลศาลกระดองคดีไว้เป็นปีไม่เอา ต่อไปนี้เนี่ยต้องเอาให้เข็ดหลาบถ้ามึงโกงเลือกตั้งก่อนที่จะเปิดสภาต้องจัดการการเลือกตั้งให้เรียบร้อยไม่งั้นไม่เปิดสภาไม่ต้องให้มันมีตำแหน่งก็ได้บ้านเมืองไปได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ถามหน่อย เขารบกันหึมหึมถ้าเราไม่มีนักการเมืองเนี่ยประเทศทหารรบได้ไหม ทหารสู้เขาได้ไหม มันก็ได้นี่ไม่ต้องมีรัฐมนตรีทหารเขาก็สู้ได้ใช่ไหมฮะบ้านเมืองก็ไปต่อได้ แต่กติกาของบ้านเมืองเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย มันก็ว่ากันไปตามกติกา แต่อนาคตที่เราจะต้องไปตามกติกาเนี่ยแต่กติกาเนี่ยมันเป็นกติกาที่เอาโจรเข้ามาปล้นเมืองเนี่ย พี่น้อง เรายังยอมแบบนั้นอีกเหรอครับ ดังนั้นเนี่ยสองเรื่องที่ต้องคิด ชีวิตของประชาชนและทหารกล้าที่เสีย ชีวิตไปบาดเจ็บล้มตายความเสียหายของประเทศไทยใครจะรับผิดชอบไอ้นี่ธงที่ต้องถาม เรื่องที่สองประเทศจะไปทางไหนกันต่อ พี่น้องต้องคิดและวันที่สองเนี่ยเอาคำตอบมาบอกที่เวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอบคุณครับพี่น้อง